สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับสล็อตค่าย PG ครับมาอยู่กับเกม ค่าหัวของกัปตันครับผมมาวันนี้ก็ อยู่กับค่าย MVP ครับ88ครับผมมา จัดสักหน่อยครับผมมาอยู่กับสล็อตค่าย PG มา วันนี้ก็พกมาที่820 บาทครับมาเปิดปิดเทอร์โบตาม step เลยครับผม มาต้องจัดแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงเอาสวยครับผม6 บาท 50 สตางค์ครับผมเอาได้ไปอีก30ครับผม ได้ไป36 50 สตางค์ครับผมมา ไปต่อกันเลยครับ ยังครับ ยังไม่มาครับผมไป โอ้ยยังครับ มานี่1 บาท 50 สตางค์ครับผมน้ำตาจะไหลกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหอีก7 บาทครับผม ไปครับ <coughs> ยังครับ4 บาทครับผม ไปครับ โอ้โหยังไม่มาครับ ยังครับ โอ้โห มาหน่อย2 บาท 50 สตางค์ครับผมโอ้โห มาเบาเกินครับ มาจัดเบ็ด30ไปเลย7 บาท 50 สตางค์ครับผม มา ออโต้ไปเลยครับ10 ครั้งครับผม มาไหมจะมาไหม จะมาดีๆหรือจะมาด้วยน้ำตาครับผม โอ้โห ซุปเปอร์เกลือครับผม <laughs> เอา15 บาทครับผม เอาสวยครับผมดอกนี้36 บาทโอ้โหได้ไป51 บาทครับผม มา15 บาทครับ เอา30ครับบังนี้ ได้ไป45 บาทครับ เอาอีก6 บาท มาอีก15 บาท อีกที18 บาทครับผม เอา150ครับ อีกที โอ้โห โอ้ อีก60เอา45 บาท เอา37โอ้โหได้ไป481 บาทครับผมโอ้โห เอา12 บาท ไม่ไหลครับ ถ้าไหลโตนี่มีเฮเลยครับผม งั้นก็เอาเท่านี้ก็พอครับ หรือจะไปต่อ เอาอีกสัก10รอบแล้วกันเอา75 บาทเอา45ครับผม โอ้โหได้ไป120ครับ เอา6 บาท เอา120โอ้โห เอา อีก21 บาท อีก30ครับ67 บาท ได้ไป118 บาทครับผม โอ้ตอนนี้ก็แตกไปพันแล้วนะครับผม ไป โอ้โหไป ต่อครับ อย่าไปท้อครับผม ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับผม22เอา30ครับ โอ้ได้ไป52 บาทครับผมเอาอีก4 บาท ไม่ไหลครับผม มาต่อกันเลยครับผม ไป ออโต้อีก10 ครั้งครับผม7 บาท 50ครับผมโอ้42 บาทครับผม โอ้ได้ไป49 บาทครับเอามาไหมมาไหมมาไหมมาเอาสวยสิครับผมแบบนี้ เอา ได้ติ๊บไปอีก42 บาทครับผมไป มาดูกันครับ จะเกลือไหมมาลองสักหน่อยวันนี้จะมางัดกับตันสักหน่อยครับผม มา ยังครับ ยังครับผม โอ้112 บาทโอ้โห ยังไม่ไหลครับ ไปครับ22 บาทโอ้177โอ้67 บาท โอ้โหได้ไป261 บาท45 บาท โอ้โห งัดไม่ลงจริงๆครับเอามา157 บาท อีกที่45 บาทไหลไหมโอ้โหหมดไปแล้วครับผม ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับงัดไม่ลงจริงๆครับได้ไป621 บาทก็ มา ก็จะประมาณนี้นะครับผมงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมครับค่าย MBP ครับ88ครับผมมีเกมมากมายหลากหลายให้เล่นครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นต์มากันนะครับผมไปก่อนแล้วครับผม